สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะพามาดูหลายคนรอคอยนะครับรอคอยคลิปนี้ พาดูรถตัดอ้อยนะครับ เวอร์ชั่นแรกที่เราถ่ายเวอร์ชันที่สองแล้วก็ ตอนนี้เรามีเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเป็นตัวท็อปพร้อมจะเปิดตัว แล้วก็ดีไซน์ ล้ำทันสมัยแล้วก็มาตรฐาน จากโรงงาน เนาะ เริ่มต้นก็จาก
ก็ให้ดูคันต้นแบบที่ผมถ่ายไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ นี่พี่แกเอารถเกี่ยวครับอะไรจากรถเกี่ยวข้าวนะมาแปลงมาหมู ก็ วันนั้นก็ไปได้ดีครับแต่ว่าระบบสายน้ำมันระบบอะไรมันหลุด มันไม่สมบูรณ์มันไม่แข็งแรงครับนี่คือรถต้นแบบคันแรกของพี่แกนะครับ ก็ถือว่าตัดตัด ได้ดีนะครับตัด แต่ว่าเสียที่ที่ระบบมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ไม่มาตรฐานไอ้นั่นหลุดสายตัวเดินสายนี่หลุดสายกลับหลุด ก็เลย ได้ข่าวๆเดี๋ยวก็จะมีเวอร์ชั่นสอง เวอร์ชั่นสองที่ลงทุนทำก็ หลักล้านเหมือนกันครับแต่พี่ทำเองกับมือครับพี่ก็ทำเองกับมือครับ มันก็ เดี๋ยวพาดูนะครับพาดูตัวต่อไป นี่ก็เป็นคันต้นแบบเป็นคันที่สองครับคันที่สอง อ่าคลิปแรกก็คันเก่าแล้วตัดทิ้งหมดแล้วครับ นี่คันต้นแบบคันที่สองนะครับ ดูพี่แกออกแบบครับ เป็นเวอร์ชั่น โคตรเด็ดนะดูโซ่ครับ แล้วก็ชุดใบตัดครับนี่เป็นเพลา แกไม่ได้ทำเล่น <laughs> หุ่นหลักล้านนะครับสภาพเนี่ย นี่ แล้วก็ส่งขึ้นไปดู เอาเรื่องกันนะ ดูสภาพครับ เนี่ยเป็นเครื่อง V ครับเครื่อง วี แปด เลยนะแปดสูบเลย ต้นกำเนิด สภาพครับตัวที่สองนะครับเวอร์ชันสอง เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันสามนะเวอร์ชันสามเสร็จแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อม พร้อมออกโชว์ต่อสาธารณชนครับ คิดได้ครับ เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับสำหรับคนที่จะออกแบบ หัวไอเดียนะครับ ดูพี่แกใช้มอเตอร์ครับ มอเตอร์ได้กินขับเป็นยอยนะครับ กระปุก คิดได้คิดได้ยังไง ประมาณนี้ครับ และนี่ก็เป็นเวอร์ชั่นคันที่สองนะครับ ตอนตัดจริงนะครับ ตอนตัดจริงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆครับ เป็นต้นแบบ คันนี้ก็ลงทุนหลักล้านเหมือนกันนะครับ หมดเยอะเหมือนกัน ใช้เครื่อง วี แปด นะครับ วี แปด อูพี่ก็แกสู้มาจนขนาดนี้นะครับ สู้มากครับ ไม่ยอมถอยเลย จะทำให้ได้ครับ รถตัดอ้อย ก็สาเหตุว่าพี่แกเคยเล่นรถเกี่ยวมาก่อนครับ เคยมีรถเกี่ยวห้าคันครับ เคยเล่นมาก่อน <laughs> ดูครับ ก็ทุลักทุเลการช่างเหมือนกันครับ ก็ ยังสู้ต่อครับ ยังสู้ต่อ ดูครับ โหดมากครับ ก็ ภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ นี่ เป็นเวอร์ชั่นที่สองครับ เวอร์ชันที่สอง <coughs> ดูครับ แล้วก็นี่ครับ เวอร์ชั่นล่าสุด ของปีนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น ตัวเปิดตลาดนะครับ ตัวเปิดตลาด แล้วก็ตัวนี้เป็นแค่ ตัวทดสอบครับ ตัวแรกครับ ตัวทดสอบยังไม่ test ระบบ ระบบยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือยังลงโปรแกรมไม่สมบูรณ์ครับ มาส่ง ถึงบ้านครับ สดๆร้อนๆครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ รอติดตาม ว่าจะมาในเวอร์ชั่นไหน จากรุ่นสู่รุ่นครับ แล้วก็นี่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่ออกมาจากโรงงานครับ ดีไซน์ครับ หุ่นยนต์ชัดๆเลยครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ <laughs> ในการย้ายนะครับนี่ ก็จะรอเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ รอเปิดตัว นี่ก็ยังไม่ลงจากเทรลเลอร์ผมเลยนะครับ ซึ่งย้ายมาจาก กรุงเทพเมื่อคืนนี้ ก็ให้ยนต์ชม คร่าวๆนะแต่ เดี๋ยวรอ set up ระบบครับ รอลงโปรแกรมก่อน